อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์วันนี้ขอเชิญพบกับชั้นอนุบาล1/2ค่ะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ดุอาเริ่มบทเรียนร็อบบี้ซิดนีอิลมัน วิชาจริยธรรมค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือเด็กหน่วยนะคะ เยี่ยมผู้ป่วยนะคะ ให้นักเรียนท่องจำฮะดีษและระบายสีให้สวยงามนะคะ เรามาอ่านดุอาอันนี้พร้อมๆกันเลยนะคะ เวลาเราไปเยี่ยมผู้ป่วยนะคะ อัสอาลุลลอฮัลอาซีม ร็อบบัลอาซิลอาซีม อันยัฟฟียะกะ แปลว่า ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ทรงยิ่งใหญ่ ผู้เป็นเจ้าแห่งบัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ให้ท่านหายป่วยนะคะ แล้วก็มีฮะดีษหนึ่งฮะดีษนะคะ ก็คือบุคคลใดเยี่ยมผู้ป่วย เขาจะเข้าอยู่ในรอมะห์ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเขานั่งอยู่กับผู้ป่วย เขาก็ยังอยู่ในรอห์มะห์นั้น รายงานโดยอัลฮะดีษนะคะครูนาเดียมีภาพนะคะ เด็กๆลองดูกันนะคะ เช่น มีผู้ป่วยนะคะ มีคุณแม่กับคุณลูกมานะคะ ถามว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ คุณผู้ป่วยก็บอกว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะ เด็กๆคนนี้ก็บอกว่าขออัลลอฮ์ให้หายนะคะคือขอให้อัลลอฮ์คุ้มครองหายไวๆนะคะ ต่อมาหน้าถัดมานะคะ เรามาดูกันนะคะ ก็คือเรามาดูโจทย์กันนะคะ นักเรียนเข้าถึงมารยาทที่ดีต่อการเยี่ยมผู้ป่วย ให้โยงเส้นไปที่หัวใจของภาพที่ถูกต้อง เช่น ข้อแรก ภาพใดไม่รบกวนผู้ป่วย ภาพที่1เล่นฟุตบอล ภาพที่2อ่านอัลกุรอาน เด็กก็โยงได้เลยนะคะ ต่อไป ควรให้กำลังใจผู้ป่วยอย่างไร ภาพแรก อัลลอฮ์ให้หายนะคะ ภาพที่2เมื่อไหร่จะหาย ต่อไป เมื่อหายป่วยแล้ว อดทน อัลลอฮ์จะให้อะไรแก่เขา ภาพแรก อัลลอฮ์ปลดบาปให้เรา ภาพที่2เจ็บตัวเปล่าๆเลย เด็กๆก็โยงเส้นไปนะคะ ใครทำเสร็จแล้วทำด้วยตัวเองนะคะ มาชาอัลลอฮ์ คนนั้นเก่งมากค่ะ
ดุอาปิดการเรียนการสอน ซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะ อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะ
วะอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์